ยุคนี้ออกมาทำธุรกิจร้านอาหารยังได้อยู่ไหม แล้วทำยังไงให้ปัง ถามต่อหน่อย
ยังทำได้อยู่แต่ว่ายากกว่าเดิม
เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ให้ต่อมาเล่าให้ฟัง คลิปนี้สนับสนุนโดยคอร์ส Digital Business Self-Made สร้างตัวด้วยธุรกิจโลกใหม่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Welldone Selfmade นะฮะช่องที่เราจะพูดถึงการสร้างตัวในโลกใหม่ในยุคอะไรก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว วันนี้เราอยู่ในธุรกิจอาหารกับน้องต่อเพนกวินชาบูอยู่นะฮะคือจาก EP ที่แล้วที่เราพูดว่าเริ่มต้นจากศูนย์นะฮะต่อก็ได้บอกว่าเฮ้ยเราจะทำร้านอาหารกับทำอาหารมันคนละเรื่องกันฉะนั้นสำหรับคนที่เริ่มต้นจากศูนย์นะควรจะต้องทำอะไรบ้าง แต่ต่อก็เล่าไปคร่าวๆแล้ว แต่สำหรับ EP นี้เราจะพูดว่า แล้วต่อเนี่ยหลังจากที่เริ่มสร้างสาขาแรกขึ้นมาแล้วเนี่ย เจอปัญหาอะไรยังไงเนาะเพราะบางทีคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า แล้วมันยังไปต่อได้ยังไง เพราะว่ารู้สึกว่าล่าสุดต่อขยายไปกี่สาขาแล้ว
ตอนนี้มี9ครับ
9 สาขาเนาะภายในระยะเวลา
5 ปี
5 ปี แสดงว่าต่อก็ต้องเห็นอะไรบางอย่างถึงได้ทำต่อได้ แต่มันก็ไม่ง่ายเอางี้เดี๋ยวให้ต่อเล่าให้ฟังอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ
ก็ จริงๆตอนที่ผมเริ่มมาตอน5 ปีที่แล้วอ่ะ
อือหือ
ออนไลน์เริ่มเข้ามาแต่ว่ายังไม่มีใคร รู้จักการยิง ad Facebook
ยังไม่ยิง ad Facebook
เราก็คือเป็นร้านแรกในเมืองไทยที่รู้จักการเริ่มยิง ad Facebook เข้าไป
อืม
โยนเงินไป500วันนี้
อ่า
ได้ยอดกลับมาหลายหมื่นตอนเย็น
เพราะช่วงนั้น
ตอนนั้นมันง่ายมากยอดไลค์ก็ขึ้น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 
อ๋อ
ลองมาทำวันนี้สิลงเงิน 5,000 ตอนเช้าตอนเย็นจะได้ถึงหมื่นเปล่ายังไม่รู้เลย
โอ้วันนั้น500ได้มากี่ไลค์
ภายใน3 เดือนแรกผมแสนไลค์อ่ะ
แสนไลค์เพจ
ตอนนี้เรามีประมาณ500,000ไลค์
โอ้โห
แต่เราเลิกสนใจไลค์ไป 2-3 ปีแล้ว
อ่า
เพราะว่าพอปลาอยู่ในบ่อเราเยอะมากขึ้นระดับหนึ่งสิ่งที่เราทำคือเราไม่สนใจการหาปลาใหม่เข้ามา
อ่า
เราตกปลาเก่าให้อยู่กับเราให้นานที่สุด
อ่า
เราก็ใช้วิธีนั้นรักษาฐานลูกค้าเก่า
หาลูกค้าเดิม
แต่สมัยก่อนเนี่ยมันทำง่ายใครก็ทำได้ร้านซูชิก็ยังไม่เยอะร้านชาบูในตลาดก็ยังไม่เยอะอย่างทุกวันนี้
อ่า อ่า อ่า
ทุกวันนี้ ร้านอาหารไม่มีร้านไหนที่เป็น Blue Ocean ต่อไปแล้ว
อ่า
ทุกประเภทร้านอาหารเป็น Red Ocean หมด
Blue Ocean ก็คือธุรกิจที่การแข่งขันไม่สูง
น้อยค
น้อย
ุณเป็นไม่กี่เจ้าในตลาดที่คุณมี product อะไรแบบนี้
อ่า อืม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 
แต่ปัจจุบันด้วยวิวัฒนาการของเทคโนโลยีคนสามารถเข้าถึงสูตรอาหาร
เออ
ทุกประเภทอาหารได้หมด
ใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นการทำธุรกิจร้านอาหารมันเลยไม่ง่าย
เหมือนยุคก่อน
ใช่เราโชคดีที่เรามาก่อนแล้วเราเรียนรู้ปรับตัวตามตลาดต่อให้เราจะเริ่มทำธุรกิจโดยเราไม่มีความรู้แต่ระหว่างทางที่เริ่มอ่ะหนังสือร้านอาหารทุกเล่มอย่าเรียกว่าในประเทศไทยเพราะประเทศไทยไม่มีหนังสือสอนทำร้านอาหาร
อ่า
แต่ทุกเล่มในโลกเราซื้อมาจาก Amazon อ่านหมด
โอ
YouTube ทุกคลิปที่เกี่ยวกับร้านอาหารฟังหมด
้ โอ้
ใครที่เก่งร้านอาหารผมไปหาเขาหมดแล้วเราก็ไปคุยไปศึกษาแล้วเอามาทดลองทำอะไรที่ดีก็เก็บไว้อะไรที่ทำแล้วไม่ work ก็ทิ้งมันไป
อ๋อ
เราศึกษาเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคอร์สสอนธุรกิจอื่นๆที่เราคิดว่าจะใช้ได้เราไปเรียนหมด
โอ้ใช่เพราะว่าต่อก็เป็นคนหนึ่งที่มาเรียนคอร์ส Digital Business Salesman นะ
ใช่
ก็เห็นว่าเฮ้ยโลกออนไลน์มันต้องทำอะไรบ้าง
เราก็อยากเรียนรู้จากคนเก่งๆในแต่ละมุมมองว่าเขามองเรื่องพวกนี้กันยังไงแล้วเราก็เลือกของที่คิดว่าเหมาะกับเรามาใช้
โอ
อย่างอาหารที่พี่เห็นอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปดู
้
reference จากร้านชาบูเราอาจจะไปดูจากร้านซูชิเราอาจจะไปดูจากร้านประเภทอื่นแล้วก็มา
อ่า
adapt ให้เหมาะกับเรา เพราะว่าถ้าเราไปดูร้านที่เป็นแบบเดียวกับเราเราก็จะไม่หลุดจากกรอบ
อืม อ่า อ่า
เราก็จะทำอะไรแบบเดิมๆเราต้องออกไปอยู่ในมุมมองอื่นบ้าง
โอ้ อืม
ว่าเฮ้ยธุรกิจอื่นประเภทร้านอาหารอื่นเขาทำอะไร แล้วเราก็เอาสิ่งที่ดีของเขามาปรับ
อืม โอ้แทนที่จะดูแต่แค่คู่แข่งเราก็ดูธุรกิจอื่นร้านอาหารด้านอื่นเพื่อที่จะได้ไอเดียมาสิ่งที่ต่ออยากจะบอกว่าการที่ต่อเรียนรู้ตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นทางรอดทางหนึ่ง
ทักษะที่สำคัญที่สุดของ SME ในยุคนี้ไม่ใช่การหาจุดแข็งอย่างเดียวแต่เป็นทักษะของการปรับตัวอยู่ตลอดเวลา
ปรับตัวและเรียนรู้
เมนูตั้งแต่เพนกวินทำครั้งแรกกับ5ปีผ่านมาคนละเรื่อง
เออ คนละเรื่องหน้าตา
ปรับหมดรูปแบบการบริการราคาคนละเรื่อง
อ๋อ เฮ้ยเพราะบางร้านก็คือทำธุรกิจอาหารก็จะบอกว่าเฮ้ยก็กูขายอย่างนี้สูตรนี้เมนูนี้มาตั้งแต่ original นะมึง
ใช่ถ้าลูกค้า กินอยู่ตลอดไม่ผิดทำต่อได้แต่ถ้าลูกค้าไม่กินแล้วเรายังบอกว่าก็กูเป็นตัวตนแบบนี้มึงจ่ายตังค์ให้ตัวมึงเองหรือเปล่าล่ะ
อ่า อ่า
หรือลูกค้าเป็นคนจ่ายตังค์เราเลือกที่จะปรับตามลูกค้าหรือจะให้ลูกค้าปรับตามเรา
แล้วถามหน่อยว่าแสดงว่าในร้านอาหารเนี่ยต่อก็มีการเช็คว่าเฮ้ยเมนูไหนหรือรายการไหนที่ลูกค้าเริ่มไม่กิน
ผมทำสถิติทุกเดือนว่าสถิติการออกเมนูของผมอะไรออกกี่จาน
อ่า
จากที่เคยเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่
โอ
เพื่อดูเทรนด์ของตลาดว่าเฮ้ยคนเริ่มให้ความสนใจกับเมนูไหนมากขึ้น
้ อ่า
เมนูไหนทำกำไรให้เราเยอะและขายได้ดีเราต้องเก็บไว้
อ่า
เมนูไหนทำกำไรให้เราเยอะแต่ขายไม่ดีเราต้องเชียร์ขาย
อืม
เมนูไหนทำกำไรให้เราน้อยแต่ดันขายเยอะ เราต้องสร้าง value เพื่อเพิ่มราคาขาย
อ่า
เมนูไหนขายไม่ดีกำไรน้อย
ตัดทิ้งแม่ง
ตัดทิ้ง
อ่า
เราต้องมีการวิเคราะห์เขาเรียกการทำ menu engineering
โอ้
99% ร้านอาหารไม่ทำแบบนี้
กูเพิ่งได้ยินคำศัพท์ใหม่ในวงการอาหาร menu engineering
แล้วเราก็มานั่งวิเคราะห์
เด็ โอ้โหอันนี้คือจะบอกเลยนะแม่งเป็น หลักสูตรการทำร้านอาหารคือเพิ่งมาฟังวันนี้ว่าร้านอาหารจริงๆอ่ะมันก็คือระบบการจัดการที่แบบใช้ข้อมูลแล้วบอกเลยนะยุคนี้การจัดการข้อมูล เกี่ยวกับลูกค้าเนี่ยสำคัญมาก
ใช่จริงๆร้านอาหารที่เห็นแบบนี้มันไม่ต่างอะไรกับโรงงานอุตสาหกรรม
ๆอ่า
หน้าบ้านก็ขายของไปเปิด shop ขายของ
อ่า
หลังบ้านก็เป็นโรงงานการผลิต
อ่า
จะผลิตออกมาได้เร็วได้ยังไงโดยที่ waste น้อยที่สุด
ก็คือของเสียน้อยที่สุดอ่า
lead time ออกมาเร็วที่สุด lean ธุรกิจที่สุดร้านอาหารก็เหมือนกัน
อ่า
เราใช้เรื่อง lean management เข้ามาในธุรกิจร้านอาหาร
อืมคือทำยังไง
เพื่อทำให้ลูกค้านั่งกับเรา
อ่า
ได้สั้นที่สุด พอลูกค้านั่งกับเราสั้นที่สุดกินอิ่มออกไปเรา turn รอบได้มากขึ้น
อ่า
turn รอบได้มากขึ้นยอดขายมากขึ้น ยอดขายมากขึ้นกำไรเราก็มากขึ้น
โอ้อันนี้บอกเลยนะจริงๆนะเพราะว่าเอาแค่ระบบการจัดการคือไปเจอร้านหนึ่งเว้ยคือกับข้าวทำไวจริงแต่มึง turn rate ได้น้อยอ่ะคือลูกค้าใหม่ก็แบบแทนที่จะเป็นคนยืนรอ5
ใช่
นาทีกูว่าไปแล้วไปหาร้านอื่นฉะนั้นอันนี้คือสิ่งสำคัญเนาะแค่บางร้านอะต่อให้อร่อยขนาดไหนถ้ากูไปยืนรอกูก็ไม่เอาตังกูต้องเอาไปให้แม่งทำไมกูต้องมารออีก
ใช่ ใช่
โอ้โห
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิ่งที่จะทำให้ความเสี่ยงในการทำร้านอาหารเจ๊งลดลงคือความรู้
อ่า ความรู้โอ้โห
คนส่วนใหญ่ทำร้านอาหารเพราะความรักไม่ใช่ความรู้ คนส่วนใหญ่ทำร้านอาหารด้วยใจ
อ่า
เรามีแต่ใจเราไม่มีหัว
โอ้
บางคนเป็นนักธุรกิจทำร้านอาหารด้วยหัว
แต่
แต่ไม่มีใจ
อ่า
พอเจอปัญหาตัวเองก็ถอยแป๊บนึงโอ้ไม่ไหวแล้วเหนื่อยเว้ยถอนขาดทุนดีกว่า
อ่า
ฉะนั้นคนจะทำร้านอาหารในปัจจุบันให้ได้ดี ต้องมีหัวใจ มีทั้งหัวและมีทั้งใจ
โอ้โหเป็นที่มาของครับผม
หัวคือความรู้ใจคือ passion ในตัวการทำอาหารตัวนั้น
โอ้สุดยอดมากนะฮะแล้วถามหน่อยดีอย่างตอนนี้เพนกวินเองเนี่ย5
ใช่
ปีมี9 สาขาโอ้แล้วบริหารจัดการเนี่ยทุกอย่างบริหารจัดการโดยมีส่วนกลางที่เดียวไหมหรือต่อต้องเข้าไปทุกร้านไปดูพื้นที่แต่ลูกค้าแต่ละที่
ไม่ แทบไม่ได้เข้าร้านเลย เราก็คือพยายามวางระบบ เรามานั่งแค่ถามตัวเองเมื่อ
วางระบบ
5 ปีที่แล้วว่า เราไม่เคยเห็นคุณฤทธิ์ธีรโกเมน วิ่งไปดูทุก 400 สาขาของ MK
อ่า
เราไม่เคยเห็นเมย์ After You อยู่ตามสาขา After You ต่างๆ
อืม
เราไม่เคยเห็นคนพวกนี้เก็บเงินสดตอนเลิกร้านเลยเขาทำได้ยังไง
อืม
ถ้าเขาทำได้เราก็ต้องทำได้
อ่า
เราก็ไปเริ่มถอดบทเรียนเขาว่า chain พวกนี้เขาทำกันยังไง
หัว
อ๋อเขาวางระบบยังไงเขามีระบบการฝากเงินยังไง เพื่อลดการทุจริตของพนักงาน
อ่า
เขามีระบบการควบคุมมาตรฐานอะไรพวกนี้ยังไงอ๋อเขามีที่เรียกว่า QSC
คืออะไรวะ
Quality Service Cleanliness Quality คืออะไรคุณภาพ
คุณภาพ อ่า
จะต้องมีระบบควบคุมคุณภาพยังไง Service
อ่า
จะมี ระบบควบคุมการบริการยังไง Cleanliness ความสะอาดจะมีระบบควบคุมยังไง
อ่า อ่า
พวกนี้เรามีระบบ checklist
โอ
เราก็เริ่มไปเรียนรู้ว่าอ๋อเขาต้องทำยังไงเขาต้องมีการ
้
training พนักงานยังไง
อ่า
เราก็ถอดบทเรียนจากแบรนด์ใหญ่นี่แหละแล้วก็มาปรับกับเราไปเรื่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไม่ใช่ว่าปีแรกเรามีระบบแบบนี้เลยปีแรกเราคือ SME บ้านๆยังต้องวิ่งซื้อของตลาดสดเองของหมดก็วิ่งไปซื้อ
อืม อ๋อ อืม อืมอืมอืม อ่า
ทุกวันนี้เราไม่ต้องออกไปแมคโครเราไม่ต้องไปหาซับ
อ่
พนักงานห้ามออกจากนอกร้านเลย
อ่าก็เหมือนบริษัทหนึ่งที่คุณเอาระบบมาพวกโรงงานใหญ่ๆก็คือเข้าเวลาเข้างานก็ทำงาน
ใช่ร้านส่วนใหญ่พอเรามีสาขาเดียวนู่นนี่ตำแหน่งไหนขาดเจ้าของก็จะเอาตัวเองไปเป็นผู้เล่น หรือบางคนเจ้าของก็ไปเป็นเชฟเองเจ้าของเป็นแคชเชียร์เองเพราะกลัวเงินหาย
อ๋อ เออ เออ
แต่เราต้องแยกให้ออกว่าเราเป็นผู้เล่นหรือผู้จัดการทีม
อ่า
ในทีมฟุตบอลเนี่ยคุณจะรู้อยู่แล้วถ้าคุณเอาตัวเองในฐานะผู้จัดการทีมไปเป็นผู้เล่นตลอด
เออ
สิ่งที่คุณจะได้คืออะไรคุณจะรู้ว่าคุณจะเล่นยังไงปัญหาคือคุณจะไม่มีโอกาสมองภาพรวมในเกมแล้ววางกลยุทธ์ที่จะไปสู้กับคู่แข่ง
อ่า โอ
เพราะคุ้ณเอาตัวเองไปเป็นผู้เล่น บางคนเอาตัวเองเป็นผู้จัดการแต่เมื่อไหร่ผู้เล่นขาด
อืม
เราก็พอไปเตะนัดสองนัดอย่างเงี้ยไม่มีปัญหา
อ่า
ยังพอก้อมแก้มไปได้แต่ถ้าคุณเข้าใจจริงๆว่าตัวคุณเองอยู่ในฐานะอะไรอยู่ในฐานะผู้จัดการ
อืม
ผู้เล่นขาดสิ่งที่เราต้องทำคือหาผู้เล่นที่ดี
ผู้เล่นมาแทน
ไม่ใช่เอาตัวเองเข้าไปเล่น
อ่าโอเคอันนี้ก็คือสิ่งที่ มุมมองคนทำธุรกิจแล้วคุณต้องแยกออกระหว่างธุรกิจ SME
ครับ
เราจะกลายเป็นธุรกิจที่มีขนาดใหญ่ได้ถ้าไม่มีระบบถ้าปราศจากระบบโตไม่ได้
ทุกคนที่ทำร้านอาหารผมเชื่อว่ามี passion ไม่เฉพาะทำร้านอาหารหรอก
อ่า
คนที่จะมาเป็นเจ้าของธุรกิจมันต้องมี passion อยู่แล้ว
ธุรกิจ อืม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 
passion จะเป็นสิ่งที่ทำให้ธุรกิจเกิดขึ้นมาได้
อ่าฮะ
แต่สิ่งที่จะทำให้ธุรกิจเติบโตคือระบบ
อ่าเพราะมัน
passion อย่างเดียวไม่พอต้องมีระบบด้วย
ไม่งั้นมันสเกลไม่ได้มันขยายไม่ได้ควบคุมไม่ได้ทุกอย่างโอ้โหกูต้องเข้าไปทุกร้านอ่ะแล้ว
ไม่มีทาง คุณมีหนึ่งสาขาคุณทำได้คุณมีสองสาขาคุณก็อาจจะยังพอทำได้
อ่า
คุณมีสามสาขาเริ่มเหนื่อยๆแล้ว อาจจะเริ่มเอาเมียไปดูแล้วเขาถึงบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยคนจะมีสาขากี่สาขาขึ้นอยู่กับสมาชิกในครอบครัว
โอ
และคิดว่าส้มาชิกในครอบครัวมาตรฐานเดียวกันปะ
ไม่ แน่นอน
ใช่
เอาแล้วที่พี่ถามหน่อยว่าพอต่อบอกว่าเฮ้ยเราต้องวางระบบแล้วแล้วต่อเข้ามาเช็คอะไรหรือเอาข้อมูลเก็บข้อมูลอะไรบ้างในการบริหารร้านที่มีเมนู engineering แหละอ่ะแล้วต้องมีวัตถุดิบแล้วก็คุณภาพรสชาติแล้วใครมา audit มาทำยังไง
แยกเป็นสองอย่างระบบหลังบ้านกับระบบหน้าบ้าน
อ่า
เพราะว่าลูกค้าไม่ได้สนใจหลังบ้าน
อ่า
ลูกค้าสนใจหน้าบ้าน
โอ้
เราก็ต้องมีระบบการ training พนักงานเสิร์ฟอะไรก่อนเสิร์ฟอะไรหลังพนักงานจะเชียร์ขายยังไง
อ่า อ่า
อย่าไปเชียร์ขายเมนูที่กำไรน้อย
อ่า
ให้ไปเชียร์ขายเมนูกำไรเยอะๆลูกค้าจะติดต่อร้านได้ยังไงรูปแบบการจัดจานจะเช็ดโต๊ะยังไงให้เร็ว
อ่า อ่า
full service ลูกค้าจะเป็นแบบไหนลูกค้าจะสั่งออเดอร์แบบไหนนี่คือหน้าบ้าน
อ่านี่การ training หน้าบ้าน
ระบบหลังบ้านนี่แหละของใหญ่
อ่า
เราเก็บข้อมูลเรารู้ถึงขนาดที่ว่า average check คือรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่อวันเราอยู่ที่เท่าไหร่
โอ้โห
เรารู้ว่าลูกค้าวันหนึ่งเข้ากี่หัวเรารู้ว่าผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คนเรารู้ถึงขนาดที่ว่าคนคนหนึ่งอ่ะกินซูชิแซลมอนผมกี่ชิ้นกินวากิวผมกี่กรัมกินผักผมกี่กรัมกินข้าวผมกี่กรัมต่อคน
อ่า
เพราะเราต้องการ track พฤติกรรมเขาตลอดเวลาว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
อ่า
และเราจะหลอกล่อให้เขากินอะไรแบบที่เราต้องการได้ไหมมันคือ PDCA อ่ะ Plan Do Check Act
เช็ค action plan ก็คือการวางแผน
เราวางแผน ลงมือทำแล้วเราเช็คว่าเป็นอย่างที่เราคิดไหม
เช็ค อ่า
ไม่เป็นปรับแก้
อ๋อ โอเค
เราก็ทำแบบนั้นเราวิเคราะห์ทุกอย่างหมดเราบริหารจัดการสต็อก เรารู้ว่าแค่คุณนับสต็อกเราจะบอกได้เลยว่าเราจะต้องสั่งวัตถุดิบเพิ่มเข้ามาเท่าไหร่ไม่ต้องให้พนักงานมโนแล้วสั่งเอง
เรา plan จากระบบเช็คได้เลย
เราแพทย์จากระบบเช็คได้เลย
คาดการณ์ โอ้โห
ระบบเราไม่ได้อะไรที่ยุ่งยาก
อ่า
เราใช้ Excel วิธีการน่ะ เดี๋ยวมันก็มาเองถ้าคุณมีวิธีคิดที่ถูกต้อง
โหชอบมากนะฮะถ้าวิธีการมาถ้าวิธีคิดมันถูกต้องนะ
ใช่
แล้วพี่ถามหน่อยเริ่มเมนูใหม่ๆที่ต่อเป็นคนเช็คนะอะไรนะเนื้อที่ต่อว่าไปเจอมาเหมามาเลย3 ตันเพราะว่าเฮ้ยน่าจะอร่อยมาคิดเมนูเพราะว่าเมนูก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเข้าร้าน
ครับ
แล้วต่อ
คิดยังไง
เออ
เราทำอาหารไม่เป็นจริงแต่ถ้าเราทำร้านอาหารเราต้องกินเป็น
อ่า
ผมมั่นใจว่าผมคือหนึ่งคนที่กินร้านชาบูเยอะที่สุดในประเทศไทยเดือนแรกก่อนจะเปิด30วันผมกินไป30ชาบูอะแล้วเรากินเสร็จแล้วเราไม่ได้แค่กินแล้วรู้สึกกับมันเรากินแล้วเราจด
อ่า
เรากินแล้วเราเปรียบเทียบเป็นตารางขึ้นมาจุดแข็งจุดอ่อนใครคืออะไรเขามีกี่เมนู
เก็ตโด
เราเปรียบเทียบหมดเราทำ research หมดเราทำ research ว่าเฮ้ยถ้าจุดแข็งเราคือเนื้อ
อ่า
เนื้อมีกี่ประเภทเนื้อไทยปกติเป็นยังไงเนื้อโคขุนเป็นยังไงโคขุนก็มีกี่พันแต่ละพันต่างกันยังไงเอาอัปเกรดจากโคขุนเป็นออสเตรเลีย
อ่า
ออสเตรเลียปกติมีวากิวออสเตรเลียวากิวออสเตรเลีย
อ่า
ก็มีหลายเกรดหลายพันคืออะไรส่วนไหนอร่อยอร่อยตรงไหน
โอ้โห
แซลมอนมีกี่พันเมนูแบบไหนอร่อยพฤติกรรมคนไทยชอบกินแบบไหน
อ่า
positioning รูปแบบเมนูเราจะแตกต่างกับคู่แข่งได้ยังไง
อืมอืม
ทุกร้านจะต้องมีกลิ่น taste ที่เป็น signature ของตัวเอง
อืมสำคัญมากนะ signature
คุณจะไม่รู้เลยถ้าคุณไม่ทำ research
โอ้โห
เราก็ทำ research เราทำไม่เป็นแต่ว่าเรากินเป็น
อ่า
เราเข้าใจมันจริงๆว่าลูกค้าต้องการอะไร
อ๋ออันนี้สำคัญมากนะเพราะว่าเรากินแต่ต้องกินแบบแล้วก็ทำ
ใช่
research ไปพร้อมๆกันด้วยเพื่อที่จะเก็บ
กินไม่ได้เอาอร่อยนะ
อ่า
กินเอาเข้าใจว่าอะไร
ส่วนของเรา
ลูกค้าแต่ละกลุ่มก็มี preference มี taste ที่ความชอบไม่เหมือนกัน
อ่า
คนกรุงเทพจะติดหวาน
อ่า
คนอีสานจะกินติดเค็ม
อ่า
เราก็ต้องเข้าใจ
อ่า
ร้านอาหารที่จับคนกลุ่มไหนก็อาจจะปรับรสชาติให้ไม่เหมือนกัน
โอ
ร้าน้ชาบูที่ต้นตำรับน้ำซอสสุกี้เขามันจะเป็นข้นๆซดไม่ได้
เป็นยัง อ่า อ่า
มันจะเค็มแต่เวลาเอาเนื้อไปจุ่มแล้วไปกินกับไข่แดงไข่ดิบกินเข้าไปแล้วจะหวานอร่อย
อ่า อ่าอ่าอันนั้นสไตล์ญี่ปุ่นชอบ
แต่สะพานควายลองไปตั้งตรงนั้นสิโดนด่ายับแน่นอน
เพราะ
มึงทำซุปอะไรมาทำไมซดแล้วเค็มกินไม่ได้
อ่าเพราะว่าคนคนละภูมิ
เพราะพฤติกรรมคนสะพานควายมันไม่เหมือนคนสาทร
อ่ามันต้องไลฟ์สไตล์ญี่ปุ่นนะภาษาทร
เราก็เลยต้องปรับ taste ซุปของเราให้มันต้องอร่อยตั้งแต่ซดคำแรกเพราะซุปมันจะมาก่อนเนื้อก่อนหมู
โอเค อืม
ซุปตั้งคนไทยตักซุปกิน
รสอ่า
นี่แหละเราต้องเข้าใจ experience ลูกค้าตรงนี้ด้วย
โอเคสรุปหน่อยนะสำหรับว่าคนที่จะออกมาทำธุรกิจร้านอาหารในยุคนี้จะทำยังไงให้มันปังฮะ
อย่างแรกคือมีความรู้ในตัวธุรกิจ
มีความรู้ อ่า
อย่างที่สองคือเข้าใจลูกค้าเราต้องเข้าใจก่อนว่า ใครคือลูกค้าเราใครไม่ใช่ลูกค้าเรา
โอ้โห ขาเรา
สิ่งที่แย่ที่สุดของธุรกิจคือการไปเข้าใจคนที่ไม่ใช่ลูกค้าเรา
โอ้โหใช่เลย สองข้อหลักๆนะฮะ
ใช่พอเราเข้าใจปุ๊บ เราก็คิดแบบ outside in ลูกค้าต้องการอะไรแต่พอเราทำอะไรออกไปขอให้ทำจาก
outside in
inside out ทำจาก passion ทำจากจิตวิญญาณของเรา
โอ
แล้วข้องที่เราตั้งใจทำมันจะสะท้อนออกมาผ่านตัวอาหารลูกค้าจะอินกับมัน
สุดยอดมากนะครับอันนี้สำหรับธุรกิจร้านอาหารเพนกวินชาบูนะแล้วก็ บอกเลยว่าสำหรับใครที่กำลังเฮ้ยมองธุรกิจร้านอาหารคุณต้องทำอย่างที่ต่อบอกนะเพราะผมคิดว่าอันนี้ต่อผ่านมันมาแล้วแล้วทำมันได้จนถึงจุดหนึ่งที่ถือว่า ขยายเป็นลูกค้าที่รู้จักและแบรนด์เพนกวินชาบูถือว่าทุกคนส่วนใหญ่รู้จักนะครับก็เดี๋ยวเป็นว่า
อืม อืม
EP หน้านะเราจะมาพูดถึงเรื่องของเทรนด์
อืม
อนาคตข้างหน้าของธุรกิจร้านอาหารว่าจะเป็นยังไงกันต่อสำหรับ EP นี้จบเพียงนี้แล้วเจอกัน EP หน้าฮะ
ผมความเป็นไปได้นี่เห็นชัดมากเลยครับ อย่างแรกเลยคือเราต้องปรับตัวให้ทันกับโลกดิจิตอลแน่ๆเลย แล้วก็เราต้องเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์ เราต้องมีพื้นที่ยืนในสังคมออนไลน์ เพื่อจะสร้างตัวตนแล้วก็ยึด keyword ของเราให้ได้ ซึ่งมันเป็นความรู้ที่ไม่มีสอนที่ไหนครับ
ผมมีความคิดก่อนที่จะเข้ามาว่าเฮ้ยโลกออนไลน์คือมันอยากจะเข้าไปสู่อ่ะมันอยากจะไปทำมันอยากจะไปอะไรแต่รู้สึกว่าเฮ้ยเราคงช้าไปกว่าคนอื่นแล้วครับแต่ว่าวันนี้สิ่งที่ผมได้จริงๆคือผมได้ยินว่าเฮ้ยเราเองอ่ะก็สามารถเริ่มได้และมันก็เริ่มได้แบบจาก mindset เราด้วยจริงๆวันนี้มันแอบจะเริ่มง่ายกว่าสมัยก่อนด้วยนะครับเพราะว่ามันมีเครื่องมือหลายๆอย่างที่เข้ามาเชื่อมเราให้เราเข้าไปทำเกี่ยวกับโลกออนไลน์ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วเราได้เห็นสถานะตอนนี้ว่าตอนนี้โลกเป็นยังไงแล้วเทรนด์ปีนี้เป็นยังไงอันนี้คือผมชอบมาก
จริงๆ สิ่งที่ชอบมาก ๆ ในวันนี้คือในเรื่องของ Digital Asset ครับ เพราะว่ามันเป็นสินทรัพย์ในยุคใหม่ คือคนรุ่นใหม่จำเป็นจะต้องมีสินทรัพย์ที่เป็นดิจิทัลครับ พูดอะไรแล้วก็คนเชื่อถือแล้วสามารถ convert เป็นรายได้ของเราได้ ซึ่งตรงนี้อยากจะแนะนำให้คนรุ่นใหม่ทุกคนเนี่ยเข้ามาสู่โลกดิจิตอลไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มใดๆ YouTube Twitter Facebook อะไรเนี่ยให้สร้างตัวตนให้เราสร้างประโยชน์ในแพลตฟอร์มนั้นๆ แล้วเราก็จะสามารถสร้างผลลัพธ์ได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่งานสัมมนานี้สอนเรื่องนี้ให้กับผมเยอะมากแล้วคิดว่าจะเอาไปปรับใช้ในวันข้างหน้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ